เอิ่ม ถึงเมื่อไม่นานมานี้ผมจะทำคลิปว่าจะข้ามเจ๊เหมยก็ตามมานะ แต่ แม่ ใครมันจะไปข้ามได้ล่ะวะ ขอไปรับของก่อน อ่า นี่แหละ ก่อนอื่นเลย เอ่อหกสิบใช่หกสิบโล ไม่มีการันตีหน้าตู้ คือไอ้พอไหมอ่ะ มันพออยู่แล้วล่ะ แต่คือแม่โห black swan ก็อยากกด sparkle ก็อยากกด เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ kafka ก็จะมาครึ่งหลังเนี่ย ก็อยากได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอร้อง อย่าหลุดเลยนะ ตัวที่จะมาหลังจากนี้มันช่างโหดร้ายกับทรัพย์สินในไอดีเหลือเกิน อันนี้โลที่เจ็ดสิบ ขอแค่อย่าหลุด อันนี้ไม่ออก โอเค ขออนุญาตกดทีละหนึ่งนะ อืม เจ็ดสิบสอง ยัง เจ็ดสิบสามยัง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า โอเค ยัง เจ็ดสิบหก ก็ยัง ตั๋วหมดเกลี้ยงเลย เจ็ดสิบเจ็ด โอ้ ยังแฮะ เจ็ดสิบแปด โอ้ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า โอเค มา โอ้โหย บ้านะ เฮ้ย ไม่ ไม่เคยหลุดเลทเลย โอ้ โอ้ จบ จบแล้วอะ เปิดนี่ต่อแม่งเลยนะ โอ้ เฮียละ ประสาน โอ้ยตกใจ เฮ้ยประสานเฮ้ย yes ไอ้เชี่ยไล่โคนยี่สิบโล ไล่โคนยี่สิบโล ไม่หลุด อ่า สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะ นี่ จะจะให้ดูหลักฐาน คือจริงๆแล้วอ่ะ มันคือยี่สิบห้าโล ใช่ แต่คือตอนเปิดอ่ะ เข้าใจผิดว่ายี่สิบโล นี่ตามนั้น ดวงดีโคตรๆเลย โอ้ย โอ้แล้วขนาดนี้
おや、お茶の時間ですか？死を早めず遅らせもしなければ、生命はいずれ枯れるもの。琴の音は響き続ける。万象の本質は同じ。